ประวัติเป๊ก ผลิตโชค ผลิตโชคอายนบุตร เกิด 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2527 เป็นนักร้องแนวเพลง ป๊อป R&B รวมถึงนักแต่งเพลง พิธีกร นายแบบ นักพากย์เสียง จุดเริ่มต้นในวงการ เริ่มเป็นศิลปินฝึกหัดในสังกัดแกรมมี่ เดบิวต์ครั้งแรกในนามวงจีบออยปีพุทธศักราช 2545 รวมกับฟิล์มรัฐภูมิและแบงค์พิสิทธิ์ ปีพุทธศักราช 2548 ออกซิงเกิลเดี่ยว ไม่มีใครรู้ อัลบั้มเดี่ยวชุดแรก วันผลิตโชค เพลงเด่น หรือแค่ขำๆ นิทานหิ่งห้อย อัลบั้มถัดมา Love Passion I Am in Love และผลงานรวมกับ Peck Off I มีรายงานจากหลายสื่อยืนยันว่าเมื่อคืนวันที่ 2 สิงหาคม 2568 เกิดเหตุการณ์เป๊กผลิตโชคถูกชายวัย 21 ปีทำร้ายด้วยอาวุธมีดที่ใต้คางและหัวไหล่ซ้ายภายในปั๊มน้ำมัน ย่านรามคำแหง 76 เขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร ผู้ก่อเหตุให้การว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวเนื่องจากเห็นชายคนหนึ่ง ต่อมาเป็นเป๊กผลิตโชค วิ่งก่อนหน้ารถกระบะและมีอาการคล้ายเมาและขาดสติ จึงเข้าไปห้ามก่อนถูกชกเข้าที่ตัวจึงใช้มีดฟันตอบโต้เพียงครั้งเดียว โดยไม่ได้เจตนาทำร้ายจนบาดเจ็บหนัก เป๊กได้รับบาดแผลใต้คางยาวประมาณ 2 นิ้ว ลึกประมาณ 0.5 เซนติเมตร และมีแผลบริเวณหัวไหล่ซ้าย โดยมีเลือดออกจำนวนมากแต่โชคดีไม่ถูกเส้นประสาทบริเวณหน้าและปาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยรายงานว่าให้การปฐมพยาบาลก่อนนำส่งโรงพยาบาลคณะแพทย์ได้ทำความสะอาด แผลถูกเย็บเรียบร้อยอาการโดยรวมปลอดภัย ไม่มีผลต่อเส้นประสาทใบหน้าแต่อาจมีอาการเจ็บหรือระบมในบริเวณบาดแผล ซึ่งอยู่ในความดูแลและเฝ้าสังเกตอย่างใกล้